สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือสี่แยกหัวไผ่นะครับ ถนนสุขประยูรเหมือนกัน ถ้าตรงนี้ เราใช้ไฟจราจรอัจฉริยะ ถนนสุขประยูรก็จะเป็นมีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลยนะครับ รถจะวิ่งผ่านตลอดเลยจากชลบุรีไปถึงฉะเชิงเทราอะ ทุกแยกเราต้องทำใช้ไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ใช้ยูเทิร์นยกระดับเนี่ยข้ามแยกแทน คือรถทางรองเนี่ยสองข้างเนี่ยทางรองเนี่ยเราก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยมาตรงพื้นที่สีเขียวเนี่ยห่างสัก500 เมตร มันก็ไม่ต้องเวนคืนไม่ต้องอะไรก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ย มาทำตรงพื้นที่สีเขียวเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ห่างมาแค่กิโลเดียว การทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย รถทางรองเนี่ยจะวิ่งข้ามได้ตลอดเวลาไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยกลางคืนเขาก็ให้ใช้เขียวแดงตามปกติกลางวันก็ให้รถทางรองสองข้างเนี่ย ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามถนนสุขประยูร คุณสมบัติถนนสุขประยูรก็เหมือนมอเตอร์เวย์เลยที่พูดมาจากท้องคุ้งดอนหัวล่อมาบโป่งพนัสน่ะ ก็ทำต้นแบบไว้หมดแล้วใช้ไฟจราจรอัจฉริยะพร้อมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยกลางวันนี่วิ่งผ่านตลอดนะครับ ถนนสุขประยูรเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้แคบตอนนี้มันเป็น6เลนแล้ว บางแห่งเนี่ยมันมีรถจอดตรงไหนที่คับขันเราก็ไปทำขาวแดงอย่าให้รถจอดให้รถเข้าไปจอดในซอย ปัญหารถติดก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็มาทางนี้อีกระยะหนึ่ง ก็จะถึง ถึงดอน ตรงนี้มัน เขาเรียกดอน ดอนศรีนนท์ เนี่ยดอนศรีนนท์ก็ทำเหมือนในแยกหัวไผ่นั่นแหละทำ ถนนสุขประยูรเนี่ยก็ ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้าง ไอ้ถนนนี้กับถนนนี้ ก็ทำแบบเดียวกัน ทำแบบเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พนัส หัวไผ่แล้วก็ดอนศรีนนท์เนี่ย ถนนสุขประยูรก็จะเป็นมีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลย รถวิ่งผ่านตลอดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลย เพราะว่าพอใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยมันกลางวันเนี่ย เขาก็จะไฟเขียวให้ถนนสุขประยูรตลอดกลางคืนก็ใช้เขียวแดงตามปกติหลังเที่ยงคืนก็ไฟเหลืองกระพริบ คือต้องทำแบบผสมผสานเนี่ยชาวบ้านคือไม่คัดค้านแล้วก็ไม่เดือดร้อน เหตุผลที่ว่าทำไมทำไฟจราจรอัจฉริยะกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยจะประหยัดงบประมาณได้ถึง 30% เพราะมันไม่ต้องเวนคืนไง และยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงและเหลือตัวละ120 ล้าน แยกหนึ่งเนี่ยใช้240 ล้าน ทำไอ้อย่างนี้2ตัว ถ้าทำเองก็ไม่ถึง100 ล้านหรอกแต่นี่เวลาประมูลเนี่ยมันก็120 ล้านก็ให้เขาไปเถอะไม่เป็นไร แต่นี้คุณสมบัติของถนนสุขประยูรนี่ก็จะเป็นเหมือนมอเตอร์เวย์ในตอนกลางวันนะครับทุกแห่งไฟจราจรอัจฉริยะทำงาน รถถนนสุขประยูรวิ่งผ่านตลอดรถทางรองก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้าม มันจะไม่มีปัญหาเลย ถ้าตรง ท้องคุ้งอ่ะ อาจจะมาใช้ซีเทิร์นร่วมกับ ดอนหัวล่อกับตรงนี้มอเตอร์เวย์ตรงนี้ซีเทิร์นเนี่ยถ้าออกมาจากบ้านเก่าก็มาอย่างเงี้ยมาจากไอ้ท้องคุ้งก็มาใช้ซีเทิร์นแล้วกลับได้ อีกด้านหนึ่งของท้องคุ้งก็ไปใช้ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีอาจจะทำซีเทิร์นหรือทำวงเวียนก็ได้ มันทำได้สองอย่าง ถ้าทำยูเทิร์นก็ได้ มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ฉะนั้นเราอย่าไปคิดเรื่องถูกแพงเราคิดถึงว่าประชาชนไม่เดือดร้อนไม่ต้องเวนคืนไม่ต้องย้ายไม่ต้องอะไรเพราะทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยเลื่อนไปทำตรงพื้นที่สีเขียวที่ไม่มีบ้านคนได้ สะดวกปลอดภัยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ